안녕하세요 สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมซันก้องภพครับ
และผมชายสมชายครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันซัน
วันนี้เรามาถ่ายโปรไฟล์ครับผมชุดสูทลูกคุณหนูลูกคุณใจ
เออ หล่อมาก
ครับผมใช่เดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลังกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไปดูกันครับ
เป็นอีกหนึ่งคู่ซีที่หลายคนจับตามองกับกระแสความจิ้นของสองหนุ่มซันก้องภพและชายสมชาย ที่ตอนนี้ใครๆก็จำเป็นแพ็คคู่ซันชายไปแล้ว ล่าสุดทั้งคู่ยังชวนกันไปถ่ายแบบเป็นเซตโปรไฟล์หล่อๆ มีหลายลุคด้วยกันค่ะ โดยใช้ทีมงานมืออาชีพจากประเทศเกาหลีใต้ เนรมิตลุคใหม่ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและท่าโพสออกมาหล่อเท่ทุกชุด แนวน่ารักใสๆสไตล์ลูกคุณซันมาในชุดสายเอี้ยมพร้อมหูกระต่าย ส่วนชายใส่กั๊กผูกไทเรียกคุณชายได้เลยค่ะ จัดเต็มเข้าไปอีกกับชุดสูทเต็มรูปแบบเข้าแพ็คคู่ดูหล่อได้ทุกมุม โอป้าซันชายเอาอยู่เลยค่ะ ลุคสปอร์ตสปอร์ตพร้อมลุยกับสายตาสุดเคร่งขรึมแบบนี้ใครชอบบ้างคะ ปิดท้ายด้วยความแซ่บปนเซ็กซี่หน่อยๆเสื้อกล้ามสีขาวกับกางเกงยีนเรื่องโพสไว้ใจทั้งคู่มาสายโมเดลอยู่แล้วท่าไหนก็เท่ไม่เบาค่ะ
น่ารัก
น่ารักมาก
เออ
สุดยอด
เรา
พ็อปมาเต็ม
ผมก็แบบพยายามเขาบอกให้ทำหน้านิ่งใช่ไหมพี่ช่างภาพโอ้โหคนนี้ไม่ได้เลยหัวเราะ พี่เขาบอกว่า
พี่
fighting fighting
กระบีมาแล้วเผื่อผมตลกอ่ะมันไม่ได้อ่ะ เส้นตื้นนิดนึง
enjoy ครับ enjoy สนุกสนานครับ
ใช่ enjoy สนุกสนานครับคือทุกลุคมันแตกต่างกันหมดเลยอ่ะชอบสไตล์แต่ละสไตล์แต่ลุคของชุดสูทชุดเอี้ยมอันนี้ก็ชุดยีนคือชอบหมดเลยคือแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดสูททักซิโดด้วยแล้วก็เอี้ยมด้วย
ถ้าให้เลือกหนึ่งเลือกอันไหน
โหเลือกยากอ่ะ รักพี่เสียดายน้องอ่ะโหพี่ชายดีกว่า
ลุคแรกลุคแรกชอบลุคแรก
ลุคแรกอ่ะเป็นทักซิโดเนียบเนียบ
เออ ใช่ดูเนี้ยบแบบโหแบบ
เนียบเนียบ
ตอนแบบว่าถ่ายแล้วเราเห็นแบบภาพหลังกล้องใช่ไหม ดูดีมาก ซันแบบโอ้โหดูดีมาก
มากเลย
สูง3 เมตร ลุคเนี้ยไม่เคยเห็นซันใส่แล้วแบบซันใส่ออกมาแล้วดูดีมาก
ผม ก็ไม่เคยใส่เหมือนกันทักซิโดเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เหมาะกับชุดสูทเหมือนกันนะ
ก็เป็นแบบคุณชายใกล้ฉัน
ใช่เป็นคุณชายใกล้ฉันหรือว่าถ้ามีงานอะไรก็ติดต่อมาได้เราสองคน
เออ
เหมาะสุดๆก็ได้เริ่มอ่านบทแล้วก็ดู
นี้ออกงาน
character คร่าวๆแล้วก็ รู้สึกว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองจากเป็นอย่างเงี้ย เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยคนละขั้วเลยพี่โมพาไปแปลงโฉมใหม่เลยแบบเปลี่ยนจากซันคนเนี้ยเป็นอีกซันคนหนึ่งเลย
เป็นนิวซัน
ใช่เป็นนิวซันเป็นหนุ่มสุขุม นุ่มลึกเงียบใส่แว่น
เนี่ย
บอกแค่นี้ดีกว่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วพี่ชายลุคเป็นยังไงซีรีส์
จะบอกได้ว่าก็อาจจะไม่หนีจาก ตัวตนของเรามากก็แบบว่าเอ้ยอ่าน
อ๋อตัวตน
character มาเฮ้ย มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เหมือนตัวเราเลยใช่ครับแล้วอาจจะมีเปลี่ยนเรื่องสไตล์การแต่งตัว แล้วก็อาจจะแบบว่ามีแบบนิสัยบางจุดที่ต้องเพิ่มขึ้นครับผม
เพิ่มขึ้นใช่ไหม
พวกเราก็เตรียมพร้อมในทุก ๆ ด้านเลย อย่างที่ซันบอกว่าอ่านบท
ใช่
ก็ได้บทมาบางส่วนแล้ว บทแรกๆนะครับ ก็มีการอ่านแล้วก็ฟิตซ้อมหลักๆเลยทั้งสองคนก็ดูแลร่างกายสุขภาพฟิตเนสกันแบบว่าร่างกายให้พร้อมอยู่แล้ว
ใช่ อยู่แล้ว
แล้วก็มีการแสดงเพิ่มเนาะเรียนการแสดงเพิ่มอยู่แล้วครับผมก็ฝากติดตามผลงานซีรีส์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับ ที่ช่อง 7 HD ครับผมแล้วก็ TSM Management นะครับ
ผลงานของทั้งคู่มีให้ดูกันแน่นอนเตรียมเข้าด้อมส่งกำลังใจให้ซันชายได้เลยนะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับพวกเรากันต่อครับ
กลับมาช่วงนี้มีละครสนุกๆมาให้ทุกคนชมกันต่อครับ
ละครฮักหลาย My Lady เข้าสู่โค้งสุดท้าย ยังมีเรื่องให้ตามลุ้นเอาใจช่วยทีมพระนางกันอีกเยอะเลยค่ะ คืนนี้นางเอกพระพายรามิดาต้องหนีตายอีกแล้ว หลังจากตัวร้ายอย่างเต้นันทศัยออกมาจากคุกได้ ก็เริ่มปฏิบัติการชำระแค้น โดยส่งมือปืนไปกำจัดพระพายทันที เท่านั้นยังไม่พอยังมีเรื่องช็อกให้พระเอกยูโรยศวรรษถึงกับน้ำตาแตก เมื่อบิ๊กกฤษดาประกาศต่อหน้าทุกคนว่ากำลังจะจัดงานมั่นกับนางเอก ฉากเรียกน้ำตามาแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่ลุ้นว่าเมื่อไหร่นางเอกจะรู้ความจริงเรื่องพ่อสักที คืนนี้ปมครอบครัวก็ถูกเปิดเผย ที่แท้คนใกล้ตัวที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง แต่มีเหตุผลอะไรที่ต้องปิดบังมาตลอดรอดูพร้อมกันค่ะ
เขาเป็นผู้ชายที่ไม่เคยมีความซื่อสัตย์ เป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัว เป็นผู้ชายที่ทำให้คุณตาของลูกต้องตาย เขาเป็นพ่อของลูกไง
หลังจบเส้นทางบันเทิงดูต่อกันเลยนะคะ ส่วนคืนวันพรุ่งนี้ติดตามกันต่อกับละครดราม่าเข้มข้นหลงเงาจันทร์ที่นำกลับมารีรันให้ชมอีกครั้ง บอกเลยว่าเรื่องนี้แซ่บซีดโดยเฉพาะตัวร้ายอย่างเกรซพัสสิตาหรือเข็มจิรา เล่นร้ายเรื่องแรกก็ทำเอาผู้ชมอินจนพากันเกลียดเข็มจิรากันไปเป็นแถวๆค่ะ เกรซบอกว่าตัวละครนี้ร้ายมากเอาแต่ใจตัวเอง ซึ่งได้พลังการรับส่งจากพี่ๆนักแสดงทำให้เล่นออกมาได้ร้ายแรงถึงใจแบบนี้เกรซย้ำว่าใครที่ยังไม่เคยได้ดูครั้งนี้มาเริ่มดูกันใหม่รับรองว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เรื่องนั้นเล่นร้ายแบบว่าเรื่องแรกแล้วก็เป็นร้ายแบบเต็มตัวก็คือสงสารพี่แซมมี่มากโดนแบบละเลงสตอที่หัวโดนกระชากโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตัวจริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
ตอนคุณเกลียดเยอะอยู่นะ
เกลียดเยอะมากเกลียดเยอะมาก คนเรียกว่าอีเข็ม <laughs> เขาไม่มีใครเรียกน้องเลยทุกคนอีเข็มอีเข็ม อีเข็มจีราอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยตอนนั้นก็ต้องให้เครดิตทุกคนพี่แซมก็น่าสงสารนะเนาะตามประสบการณ์ค่ะก็พี่ทันก็โอ้โหเวลาเขาร้ายเขาก็แบบร้ายน่าดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับแบบผู้ใหญ่ ในกองมีแม่อีทอย่างเงี้ยโหยแบบแต่ละคนคือตัว top ๆทั้งนั้นเลย ตอนนั้นจำได้เลยว่ากดดันมาก ก็สำหรับใครที่คิดถึงละครเรื่องหลงเงาจันทร์นะคะ วันนี้เราเอากลับมาให้แซบสู่หน้าจอแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ 3 ทุ่ม 40 ทางช่อง 7 HD กด 35 ค่ะ
ติดตามชมหลงเงาจันทร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 21:40 น.นะคะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ ความดุเดือดของ KinnPorsche The Series Rerun กลับมาสร้างกระแสความปังกันอีกครั้งบนหน้าจอช่อง 7 HD แล้วค่ะ เป็นซีรีส์แอคชั่นบู๊เข้มข้น ไมค์ภาคภูมิรับบทเป็นคิน ทายาทตระกูลมาเฟีย และอาโปณัฐวิน รับบทเป็นพอสนักศึกษาธรรมดาที่อยู่ๆต้องมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับคิน มาเฟียจะกลับมา run วงการแล้วนะคะ มามุงกันหน่อยเร็ว รับรองว่าเรื่องนี้ทำดีทำถึงภาพสวย production ดีไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ นิยามเรื่องนี้เขาตีกันแทบตายสาววายนั่งฟินไม่เกินจริงจ้า ห้ามพลาดปักหมุดไว้เลยนะคะ วันที่ 14 มิถุนายนนี้เจอกันแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ